สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกนะครับกันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับตลอดจนพี่น้อง นักเสี่ยงโชคทุกๆท่านนะครับที่ชม YouTube อยู่ในขณะนี้นะครับ นี่คือสูตรนะครับตามล่าหาเลขเด่นนะครับเป็นสูตรหาเลขเด่นประจำงวดนะครับ สูตรนี้ได้ลงไปนะครับในงวดวันที่ งวดล่าสุดก็คือวันที่2เดือน5ปี59นะครับ ผลงานที่ทำไว้ก็คือเลขเด่นนั้นที่ทำไว้4 5 6นะครับ ผลเลขท้าย3ตัวนะครับของรางวัลที่1ออก4 5 9นะครับล่างออก02เลขที่เข้านะครับ4กับ5นะครับสำหรับสูตรนี้ในงวดที่ผ่านมานะครับ ยังเดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับยังเดินดีอย่างต่อเนื่องก็ มีโอกาสได้นำมาให้พี่น้องสมาชิกท่านใหม่ๆนะครับให้ได้ชมกันนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ วันที่16นะครับเดือน5ปี59ครับ วิธีทำเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับใช้3ตัวบนมาเป็นเกณฑ์ในการคำนวณนะครับใช้หลักร้อยนะครับบวกด้วยหลัก10นะครับ4บวก5ได้9นะครับ แล้วก็ใช้หลัก10บวกด้วยหลักหน่วยนะครับ5บวกด้วย9ได้14ใช้หลักหน่วยตัวเดียวนะครับก็คือเลข4นะครับ หลังจากนั้นนะฮะใช้ผลลัพธ์2ตัวนะครับก็คือ9กับ4ครับ บวกด้วยกันนะครับ9กับ4บวกได้13นะครับใช้หลักหน่วยตัวเดียวก็จะเป็นเลข3นะครับ ท้ายที่สุดนะครับได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นะครับลดไป1แต้มนะครับเพิ่มไปอีก1แต้มนะครับ3ลดไป1ก็จะได้2นะครับ3เพิ่ม1ก็จะได้4นะครับเลขเด่น3ตัวนะครับในงวดนี้สำหรับสูตรนี้ก็จะเป็น2 3 4นะครับ ก็ลองติดตามกันดูก็แล้วกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ก็เป็นแค่ แนวทางนะครับแนวทางที่ ยังเดินดีอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับ หลายๆงวดที่ผ่านๆมานะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณในตัวของท่านเองนะครับ สำหรับ การคัดเลือกตัวเลขนะครับในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะครับสำหรับสูตรเลขเด่นนะครับประจำงวดนี้วันที่16เดือน5ปี59นะครับก็คงจะฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสั้นๆง่ายๆได้ใจความนะครับ ก็ลองติดตามกันดูกันแล้วกันนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ให้เกียรติ รับฟังรับชมจนจบนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ และพบกันใหม่ก็แล้วกันนะครับกับโอกาสต่อๆไปในสูตรต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ